สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับลุงแจ๊ค ชาแนล เหมือนเดิมนะครับวันนี้อ๋อลืมถอดแมสเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมส พอดีว่าเมื่อกี้นะคะมีเจ้าหน้าที่แท็กเปก็คือเหมือนไปรษณีย์บ้านเราแหละทุกคนมาส่งกล่อง เขาเรียกว่ากล่องอะไร แจ็คขออนุญาตเรียกว่ากล่องยังชีพแล้วกันนะทุกคน มันหลังจากที่แจ็คกักตัวเนื่องจากว่าลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าหัวหน้าที่โรงงานแจ็คอะ ติดโควิดนะคะทุกคนแล้วก็ตอนนี้แจ็คก็กักตัว วันนี้วันที่5นะครับที่แจ็คกักตัวแล้วก็ตอนนี้ที่เกาหลีอ่ะถ้าเกิดว่ากักตัวเราจะได้ กล่องเขาเรียกว่ากล่อง เขาเรียกกล่องอะไรอ่ะกล่องยังชีพแหละ ว่าเขาจะส่งมาให้คนที่กักตัวเขาบอกว่าจะมีของแห้งอาหารแห้งแล้วก็มีอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในระหว่างกักตัวนะครับ แล้วก็ แจ็คต้องบอกก่อนนะครับทุกคนว่าไอ้กล่องเนี้ย ฟรีนะครับทุกคน ไม่ใช่ว่ามีแค่คนเกาหลีที่ได้ฟรีหรือว่าไม่ใช่ว่ามีแค่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ว่ามีแค่คนที่มีใบกาม่าหรือคนที่มีวีซ่าหรือคนที่มาถูกกฎหมายเท่านั้นถึงจะได้กล่องพวกนี้นะครับอันนี้ทางรัฐบาลเกาหลีคือแจ็คต้องแบบขอบคุณรัฐบาลเกาหลีแล้วก็ขอบคุณในประสิทธิภาพในการบริหารงานของทุกๆภาคส่วนมากๆเลยนะครับที่แบบว่าทั่วถึงครอบคลุมแล้วก็เรียกว่าอะไรเอื้อเฟื้อนะฮะด้วยอะไรก็แล้วแต่ด้วยศักยภาพในการบริหารโอ้โหไปขนาดนั้นเลยมาวันนี้แจ็คจะพาทุกคนมาแกะดูนะฮะว่ากล่องที่เขาส่งมาให้เนี่ย มีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย เนี่ยครับ ชึบ <coughs> เนี่ยนะครับทุกคนนี่ก็ น่าจะเป็นเอกสารบลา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 อะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกับแนบมาว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็อันนี้แจ็คได้รับแล้วฉบับหนึ่งนะครับได้รับแล้วเมื่อเช้านี้ก็เหมือนเป็นแบบว่าระเบียบการนะฮะว่าเราต้องทำอะไรบ้างปฏิบัติตัวยังไงบ้างอันนี้ไม่ได้แกะให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะมา อันแรกเลยนะครับก็จะเป็น สาหร่ายนะครับทุกคนสาหร่ายเกาหลีเนี่ยเขาจะกินข้าวกับสาหร่ายนะครับทุกคนเอาสาหร่ายเนี่ย เหมือนเคยเห็นเขากินหมูย่างแล้ววางบนสาหร่ายแล้วกินปะเนี่ยเหมือนกันก็เอาสาหร่ายแล้วก็ข้าวแล้วก็ยัดปากเนี่ยกินอย่างเงี้ยกินง่ายนะครับจริงๆเกาหลีเป็นประเทศที่กินง่ายฮะง่ายกว่าไทยเยอะ นี่นะครับสาหร่าย แล้วก็ อันนี้ <coughs> นี่นะครับตามรูปเลย เส้นมันจะเป็นเหมือนเส้นขนมจีนบ้านเรานะคะทุกคนเนี่ยเส้นมันเป็นเหมือนเส้นขนมจีนบ้านเราแต่ว่า มีน้ำซุปเหมือนมาม่านะฮะเหมือนมาม่าแต่เป็นเส้นขนมจีนนะทุกคนนี่นะครับ2 3 4อันนี้4กล่องนะครับทุกคน ตั้งแยกไว้ก่อนนะ แล้วก็ อันต่อไปก็คืออันนี้น่าจะเป็น ซุปอ๋ออันนี้เป็นซุปนะครับทุกคนเป็นเหมือนแกงจืด อัน บ้านเฮาสิเอิ้นว่าอย่างวะพวกแกงจืดฟักน้ำลายฟง ไส้หมูน่ะนี่ตามรูปเลยนะฮะนี่ กล้องไม่โฟกัสนี่นะครับตามรูปเลยนะครับทุกคนนี่เหมือนแบบว่าแกงจืดนะครับมี1ถุง2ถุงอันนี้คือเยอะนะทุกคนถุงใหญ่นะคะทุกคนดูเทียบกับหน้าแจ็ค ถุงใหญ่นะครับ นี่คือถุงนึงน่าจะกินอ๋ออันนี้2ถุงนะครับอันนี้คือ2ถุง แล้วก็ อีกถุงนึงก็จะเป็นอาหารเกาหลีเหมือนกันเป็นต้มอะไรของเขาไม่รู้อ่ะน่าถ้าเป็นบ้านเราก็น่าจะเหมือน แกงอะไรอ่ะ แกงอ่อมแกงอะไรที่มันใส่ผักหลายๆอย่างอ่ะทุกคนแล้วก็ใส่พริกลงไปหน่อยนึงแต่ว่ามันไม่เผ็ดหรอกถ้าอาหารเกาหลีจริงๆอ่ะสีมันเหมือนจะเผ็ดแต่ว่ามันไม่เผ็ดเลยทุกคนมันเน้นแค่สีเฉยๆเนี่ย จะเคยกินแล้ว เคยกินที่เขาขายในซิตตั้งก็คือซิตตั้งก็คือร้านอาหารนะครับไม่อร่อย <laughs> นี่นะครับนี่อันนี้ก็2ถุงเหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็ อ่ะ อันนี้มีมา โอ้นี่ แกะให้ดูข้างใน อันนี้เป็นเหมือนพวกแกงกะหรี่อ่ะพวกอาหารสำเร็จรูปที่มีขายอยู่ในเซเว่นหรือว่าในมินิมาร์ทนะครับทุกคนเนี่ยเอาไปเข้าไมโครเวฟ แล้วก็ราดข้าวได้เลยนะครับนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นี่หน้าตาแบบนี้เลยนี่นี่นี่เห็นไหมนี่ นะครับ อันนี้มี2นะครับนี่อันนี้มี2นี่ แล้วก็อันนี้อีกรสชาติหนึ่งอันนี้เหมือนอันนี้แกงกะหรี่นะทุกคน แกงกะหรี่ไม่ใช่กะหรี่ปั๊บนะครับนี่เหมือนกันกับเมื่อกี้นี่เลยแต่เป็นแกงกะหรี่นะครับ2ถุง ครับ อ่ะ มาม่าครับทุกคนดีนะที่เป็นรสนี้ก็ยังดีอะที่เป็นรสนี้บางรสชาติคือกินไม่อร่อยเลยมาม่าเกาหลีไม่ได้อร่อยอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ นี่นะครับเป็นมาม่าเป็นถุงนะไม่ได้เป็นครับ เดี๋ยวจะดูก่อนนะว่า มี5ซองนะคะ2ห่อนี้ก็10ซองพอดีนะครับทุกคน นี่ก็เป็นแมส นะครับทุกคนแมส3อัน แมส3อัน นี่เป็นน้ำเปล่านะครับขวดเล็กนะครับขวดที่1ขวดที่2 ขวดที่3แล้วก็ขวดที่4นะครับ นี่เป็นอาหารกระป๋องนะครับเป็นทูน่าพอดีเลยพี่น้องมีใครเคยเอาอันนี้ไปทำน้ำพริกบ้างอร่อยนะทุกคนแล้วก็ไปทำน้ำยาขนมจีนก็ได้นะครับอันนี้เป็นทูน่ากระป๋องนะครับ อันนี้ อะไรก็ไม่รู้อะทุกคน แจ็คไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะทุกคนมันเป็นอาหารกระป๋องของเขาแหละแต่แจ็คไม่รู้แจ็คไม่เคยกินอะแจ็คเรียกชื่อไม่ถูกมันน่าจะเป็นเครื่องเคียง อันนี้นะครับทุกคน เป็นข้าวนะครับนี่เห็นไหม ข้าวนี้ต้องใช้กับไมโครเวฟนะครับแต่ว่าแจ็คก็ไม่มีไมโครเวฟหรอกเดี๋ยวแจ็คนึ่งเอา <laughs> นี่นะครับ1 2 3ก็6ถ้วยนะครับทุกคน แล้วก็เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ ใช่ครับทุกคนเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์เอาไว้ฉีดพ่นฆ่าเชื้อเวลาเราหยิบจับเราจะหยิบจับอะไรนะครับทุกคน นี่เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ อันนี้เป็นถุงดำถุงขยะน่าจะเอาไว้ให้เราใส่ขยะนะครับนี่เห็นไหม แล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาส่งอันนี้มาให้ด้วยนะครับเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกายนะครับทุกคนมีขายในไดโซก็มีนะครับทุกคนนี่ก็จะให้ดู อันสุดท้ายแล้วนะเนี้ยนี่นะครับเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิแบบนี้นะครับเหมือนของเด็กๆเบบีบ้านเราเลยนะครับทุกคน ก็มันจะมีปุ่มเปิดตรงนี้นะครับนี่ปุ่มเปิดแล้วก็กดปึ๊บ ได้ยินเสียงไหมมันจะดังติ๊ดนี่ก็คือเราใช้งานได้แล้วนี่มันขึ้นตัวหนังสือนะครับ เดี๋ยวแจ็คจะลองวัดไข้ ตัวเอง แล้วก็หนีบใส่จักแร้ไว้นะทุกคนหนีบใส่จักแร้จนกว่ามันจะมีเสียงติ๊ดติ๊ด โอ๊ย <laughs> จะมีเสียงหรือยัง นี่นะครับทุกคน นี่ แจ็คไม่ได้เป็นไข้นะครับทุกคน กล้องมันใช้กล้องหน้านะตัวเลขมันจะกลับด้านนะครับอุณหภูมิ 35.8 นะครับทุกคนปกติดีนี่นะครับ อันนี้เขามีปลอกมาให้ด้วยนี่ที่เก็บอุ้ยหล่นนี่นะครับ ปิดแล้วก็เก็บนะทุกคนนี่โอ๊ยทำไมมันหักได้อะมันอ่อนเหรอเออมันอ่อนนะทุกคน นี่นะทุกคน นี่อ่ะแล้วก็เก็บเข้าที่ นี่นะอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลทั้งหลายแหล่ที่จะแกะให้ทุกคนดูก็คือทางรัฐบาลเกาหลีเขา support มานะคะทุกคนเขาให้ฟรีแล้วก็ แจ็คจะบอกว่าระหว่างกักตัวเนี่ยในโทรศัพท์มือถือเนี่ยเขาจะมีติดตั้งแอปพลิเคชันติดตามตัวในทุกๆคนไว้ในโทรศัพท์มือถือนะครับทุกคน คือแค่เราถือโทรศัพท์ออกนอกประตูบ้านไปปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็จะโทรเข้ามาโทรศัพท์ก็จะสั่นจะแจ้งเตือนนะครับว่าเราออกนอกบริเวณที่กักตัวนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่จากศูนย์โทรมาว่าคุณออกไปไหนคุณออกไปทำไมคุณทำอะไรทำไมคุณต้องออกไปเกิดอะไรขึ้นโทรมาอย่างนี้ก็คือจะต้องอยู่ในบ้านนะครับทุกคนแล้วก็ เรียกว่าอะไร เบื่อมากเลย นี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่ เป็นกล่องเขาเรียกอะไรขออนุญาตเรียกกล่องยังชีพแล้วกัน เป็นกล่องยังชีพที่ทางรัฐบาลเกาหลีเขาจะส่งมาให้สำหรับคนกักตัว ซึ่งแจ็คก็ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยมีไหมนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวแจ็คจะทำคลิปต่อๆไปออกมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ บ๊ายบาย